สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสาวพระเครื่องสัญจร วันนี้นะคะนุ้ยก็จะมาแนะนำวัตถุมงคลดีๆ ที่ตอนนี้ที่นิยมมากเลยค่ะ คือแบบบอกตรงๆเลยว่าทั่วทุกมุมโลกทุกคนต้องมาที่นี่เลยนะคะ ก็คือประเทศใกล้บ้านเรานี่เองก็คือเขาเรียกว่าประเทศพม่า ซึ่งพม่าตอนนี้นะคะที่ดังมากๆเลยก็คือเราจะรู้จักกันเลยดีๆ ก็คือเทพทันใจ เป็นเทพที่แบบสำลิดผลทุกอย่าง คือแบบไปขอพรได้เลย คือยิ่งวันนี้นะคะ เป็นวันเอ่อวันลอยกระทง คือทุกคนจะมาจากทั่วทุกมุมโลกก็คือจะต้องมาขอพรเทพทันใจ ซึ่งเทพทันใจเนี้ยดังมากๆเลยก็คือต้องที่วัดโบตาทาวที่ย่างกุ้งที่พม่านี้แห่งนี้แห่งเดียวด้วยนะคะ อย่างที่ที่รู้กันอะเนาะ เพราะว่าเอ่อเทพทันใจเนี้ย เขาจะมีมากเลยหลายที่ที่พม่า แต่ว่าที่ถ้าขึ้นชื่อเลยที่ต้องที่นี่เท่านั้นก็คือต้องวัดโบดาทาวเท่านั้นน่ะนะคะ ซึ่งวันนี้นุ้ยก็เอ่อมีมาแบ่งปันแล้วก็มามาให้ความรู้ว่าเออเนี่ยค่ะ เป็นเทพทันใจที่แบบก็ได้มีโอกาสอะเนาะ ตอนนี้ค่ะ คนจองวัตถุเอ่อรุ่นเนี้ยเยอะมาก คือเหรียญละสี่ร้อยนุ้ยส่งให้ฟรีนะคะ ก็มีเลข ตรงนี้มีโค้ดแล้วเอ่อเวลาเลี่ยมแล้วใช่ไหมคะ เราก็แขวนมันก็องค์ไม่ใหญ่มากอะค่ะ เหน็บได้อะไรได้หมด คือสำลิดผลจริงๆ ไม่รู้จะบอกยังไง เพราะว่าดังมากอะค่ะ อย่างที่คือนุ้ยจะอธิบายว่าโบตาทาวที่ที่ดังมากเพราะอะไร เพราะคือเปรียบเหมือนวัดวัดช้างให้บ้านเราวัดหลวงปู่ทวด ถ้าบ้านเราที่ดีและศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ถ้าเป็นหลวงปู่ทวดก็ต้องเป็นวัดช้างให้อะค่ะ ก็เหมือนกันที่ที่พม่านี่ก็ต้องเป็นโบตาทาวที่นี่เท่านั้นด้วยนะคะ มีหลายที่แต่ว่าทุกที่ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เหมือนที่นี่ที่นี่คือต้นฉบับขนาดแท้ต้องคือเทพทันใจก็คือที่นี่เลย อ๋อฮะเนี่ยค่ะนุ้ยก็มามาบอกมาแนะนำอ่ะเนาะว่าตอนนี้ดังจริงๆแบบทั่วทุกมุมโลกต้องมาต้องมาเทพทันใจที่วัดโบตาเท้าเท่านั้น อย่างเงี้ยค่ะนุ้ยก็จะมีโบชัวแบบเนี้ยค่ะ แนบไปให้เนาะเหรียญละสี่ร้อยนุ้ยก็ส่งให้ฟรี คือยอดจองถล่มทลายนุ้ยกำลังจะส่งเนี่ยค่ะ วันที่หนึ่งเนี่ยค่ะนุ้ยก็เริ่มส่งให้แล้วแบบมหาศาลมากคนจองแบบ โอ้โหมากมายจริงๆค่ะ แล้วประสบความสำเร็จแบบ คือทุกคนแบบสำลิดผลจนแบบพูดไม่ถูกอะค่ะนุ้ยก็แบบ คือมันมันแรงจริง เออเนี่ยค่ะ องค์ไม่ใหญ่มาก มีเลขมีโค้ด ทุกองค์ อือฮึองค์ละสี่ร้อยส่งฟรีเนี่ยค่ะ ประมาณนี้แขวนก็เหน็บได้แขวนได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย คือแบบ สุดยอดแล้วอะค่ะ โบชัวเนี่ยค่ะ โบดาตา โบดาทาว อ๋อที่พม่ากรุงย่างกุ้ง